รถลูกศิษย์มาแล้วพี่น้อง อันนี้ ลูกสาวจากส่องมามีบุ๋มบิ๋มเด้อค่ะเพิ่นสิ เหมาลูกศิษย์ เพิ่นสิจ่ายค่าลูกศิษย์ให้สลองแม่เบิดหนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใส่หนี้ให้แม่แม่ใส่เอง เพิ่นเลยดีใจเพิ่นเลย
ไหน
สิเหมาลูกศิษย์ล้านนี่
ลูกตาไม่มีค่ะหมดแล้วลูก
ยายสาย
ใช่ล่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้นับเลยเช็คเลยนั่งถ้าเอาลูกศิษย์นั่ง รอลูกศิษย์
ลูกลาลูกลาเอาตัวนี้ขึ้นลูก
รอลูกศิษย์
ฟอร์ดเอาคืนที่ละหามถากินลูกศิลน้ำยาบุ๋ม
ลูกเอาตัวนี้ขึ้นลูกตา
ไม่ไม่ต้องจ่ายนะนี่
เขาขึ้นมาบ่เดี๋ยวนี้
แต่เซ็กเลย
วันนี้เลยเห็นหมา
แล้วเขาขึ้นมา
เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาก็อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็โอนเงินมาให้
เอาแบบใส่ถุงหรือแบบจังไหน
เอาเจ้าเซ็กซะก่อน เจ้านับนับเอาเงินเจ้าซะก่อนเดี๋ยวจังค่อยอัน
สิบยี่สิบ สามสิบสี่ ห้าสิบ
แดดแน่จักหน่อย แดดยามบ่ายเนาะ เท้าที่ละยายไปให้หลาน
เขาห้องแน่
เดี๋ยวเพิ่นยังเสกอยู่
เอาไปโฮมบุญเนาะ
ถ้าห่มเนี่ยไม่ค่ะลูกศิษย์ไปห่มนั่นก็ได้
น้องวินเอาเขาห่มลูกพี่เอาเขาหินใจลอยพี่ ไปตลอยพี่ลูกเขาโฮมลูกมันหอนแดด ใส่น่ะ
แม่ค่ะกลับรถละพี่น้อง <laughs> เพิ่นเด็ก เด็กเด็กเข้าแถวเด้อเด็กเด็กเด้อ เดี๋ยวให้แม่ยายใส่เซ็กราคากันลูกหลานจังค่อยกิน
เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัวลังสิ
เจ็ด แปด
มีสองสันบ่ยายใส่
ห้า
สองสันเนาะให้เจ้าเซ็กก่อน
แปดสิบ
นี่จ้าพี่น้องได้แล้วเป็นจักร้อยก็แม่ยายใส่ทั้งหมด
หกร้อยสามสิบ
เออหกร้อยสามสิบเพิ่นว่านี่
เพิ่นเอามาใส่ยามันเฮีย
ส่องมามีบุ้มบิ๋มเพิ่นสิเป็นคนจ่ายเงินค่ะพี่น้อง เพิ่นดีใจเพิ่นบ่ได้ใส่หนี้ให้แม่แม่ใส่หนี้เองเบิด
มันสิเฮีย
<laughs> เพิ่นเลยสิเลี้ยงสลองลูกศิษย์นั่นนะ
ได้แล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อมามีบุ้มบิ๋มเด้อ
ใส่ละพักก็มีบอกไม่ใช่ใส่บ่ให้พัก
อ่าจัดเลยจัดเลยตามแม่นะตามมา
ฮะ คือว่าเอาพักมาแน่ กินนะกิน
คันบอกกะอันนั้นยิบให้มันแน่นางแก้ม แก้มยิบให้อีน้ำนี่ จัดเลยจัดเลย ได้ไหมนะ
เฮ้ยอยากอายแบบนี้
ยิบออกให้มันเพราะตอนยังไอ้ดอกบ่บ่ให้เห็นหน้าก็ได้นั่งลงนะ นั่งลง
มาเด้อมาเด้อ อันนี้มากันนี้มากันหันขาเขาหันขาเขา
ฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ยับเอากันยับเอากัน มาแม่นางกวนมานาง
เอาพักพัก
<laughs> มากูสลองหยังสู <laughs> สุดสลองในเงินใส่หนี้ <laughs> แต่ว่าผู้สลองให้อันมามีบุ้มบิมดอกเพิ่นสลองให้ เพิ่นซื้อลูกศิษย์ให้กิน แซ่บบ่ล่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมเด็กๆไม่มีใครพูดเลย
อร่อย
ไม่เห็นว่าอะไรเลย
เด็กเบาๆไม่ไงเบาเอง
มีแนวปิดปากแล้วว่ามีผู้เบาพ่อข่วมพี่น้องเอ้ย แบ่งเอากันเด้อแบบยับเอากันเด้อ บางคำอันนั้นไปเอาอีกที่ล่ะขวนเอาให้มันในขวน บางอันวินบางวินอยู่ทางหลัง ยิบให้น้องนี่ ผักขอดคือบ่ได้ ขอดก็บ่ทันได้อยู่
มานี่ก็ย่านมานี่
ได้ลูกศิษย์แล้วก็ย่างไอติม
ไอ้อะกินเบิดแล้วบ่
มันบ่เบิดได้นี่เฮ็ดจังได๋สิกินเบิด
ยายเป็กกำลังสิมาจงไว้ยายเป็กไงเด้อ
มามาไปยัดได้ยัดเอาของของไว้ไง
โอ้ อีบุ้มใจดีแต่ว่าให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ โอ้ย
สอดมาจะใส่แหละนี่กระเทยตัวนี้นี่
กระเทยสองกระเทย
มาเด้อกินลูกศิษย์มาเด้อเขาขายไอติม
สามกระเทยนั่งเฮียงกัน
คนบ่ซื้อเลขยังสิมาอวยพรให้ซื้อรางวัลที่หนึ่งอยู่
มาจะกวางด้วยกัน
ยัดไปอีกขนาดนั้น
นี่ถึง
แต่บอลแม่ม่าน
มานี่ก็กินอยากกินละกระสูบแล้ว ไม่นึ่งกินจนหอมมือแรง
ด้วยด้วยเปลี่ยนเอาโต๊ะอันนั้นมาเนี่ย ต้นปุดปุดเออ
อืม
ปุดปุด มาเด้อตาบุ๋มกินลูกจีน เอาเปลี่ยน
ขอบคุณหลายๆเด้อสบู่เม
อ้าว มีมีหยังสิบอกเจ้าของเจ้าภาพแน่นี่
ย
อ่าก็ให้จะปราบความเจริญนะคะเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ สบู่เมย
ขอให้จะร่ำจะรวยเด้อจะมีแต่ความสุ เดี๋ยวมันซื้อมามันก็บ่กิน
ปีใหม่มาเรียกเอื้ออีแม่บ่ ออกสองอะไรเนี่ยเบาเนี่ยมีหยัง
เปล่าอย่าง
เบาอีหยังกันเดี๋ยวสุดท้าย
แซ่บแซ่บลูกชิ้นตะบุ๋ม ไม่ได้รวยเอ้ยไม่ไม่เด้อเจ้า
ขาแต่ ขาแต่อันนั้นสิ่งของมึนเมาเด้สะบุ๋ม
อย่าไปเบา อย่าไปเบาลงคลิป
เอาผักมาเจียวเนี่ย
บ่หยอก มายายรวยยังหลายมัน ถือให้เราเนี่ยนั่ง
อ่ะอ่ะเอาก็หันมันยังเป็นอ่ะ
<laughs> ค่ะก็ พาพี่น้องมาเบิง กินลูกศิลเนาะจ้ะเนาะมารีวิว
ไปละ
ไอ้ที่หูน้ำเจ้า
อ่าส่องมะหมี่บุ๋มบิ๋มเพิ่นเหมาลูกศิลให้
แล้วเงินทอน
เด็กหน่อยในหมู่บ้านกินในชุมชนกินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสลองอัน
ใช้ละกุ้งให้เงินใบสาวมา
ยายร่อนสาวอุบลคนเดชอุดม
มาถามข่อยข่อยจะหัว
อ่า
แม่ร้อน
เพิ่นระเบิดหนี้เบิดสินลูกบ่ได้ใส่ให้แล้วใส่เอง ยืมเองใส่เองนักเลงพ่อว่าซั่นพี่น้อง ลูกก็เลยดีใจนำนะ กะ ก่อนสิจากกันไปคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อบ่แม่นกดไลค์กดแชร์ได้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งติ้งติ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรเด้อ สวัสดีค่ะจังพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
ไหนครับ